สวัสดีค่ะพ่อเรื่อง
ครับสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
มาตาม
รับ
ตองวดเลยได้บาทนี่
อืม
ฝันไปฝันตองวดบ่
ฝันอยู่มันสิเป็นเรียกอยู่
แต่ว่าจะเสียดายเนาะพอเรื่องเลขเฮาปล่อยเมื่อกี้นี่70เนาะออกน้ำก้น
07ทำนะ
07เนาะเน้นล่างพร้อมโอ้เน้นบ่ได้เน้นเนาะแต่ว่าเฮาเน้น07เนาะ โอ้น่าเสียดายอีหลี
ขึ้นฝัน
มันวางไหนพ่อ
ว่าไม่ยิ่งว่านอนน้ำ
ทำไมไม่ยิงมานอนนำ คันฝันจังสิยามได้เลขถึกดิ
เบิ้งไปเบิ้งมามันเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่วัน
พยาบาลเจ้าของเนี่ย
บุญผู้ใหญ่บ้าน
พยาบาลต้อมอ่ะพยา
ว่าล่ะผู้ใหญ่บ้านบุญเก้า
โอ้ พยาบาลบุญมานอนน้ำแทงเนาะ
แค่ไปฝันเห็นเล่าจังซั่น
หน่อยว่าแม่สิถือบอกกันเป็นจัง
นอนกอดอยู่อ้าวยายนี่ว่าซั่น
บ่ ฝันนั่งกันนะจี
ฝันสั่นแล้ว
แล้ววันหนึ่งเหล็กคำนวณเนาะขอบ่พอ
บ่ได้เฮ็ดเนี่ย
วันหนึ่งอ่ะจี ต่องวดเดี๋ยวเขียนกันเด้อ ฝันสั้นๆซ้ำเนี่ย
ก็ฝันจังซี่ละไปจักไปหยังหมู่ไปหน ไปก็ยังไปเฝ้าอิหยังให้เขานี่ล่ะ เป็นไปย้ายนั่นคือไปนอนน้ำขี้อิหยังหมู่ไป หอไป
เหาะ
ขี้เป็นคือยังเนี่ยหอไปนี่ไหม
บ่
ไปก็ไป เล่าก็ไปนอนกอดโนนมัน
ขี่ไปติ เป็นคือจังเรือเหาะ
เอาเดี๋ยวเบิ่ งหน้าเอาย้ายบุญตัวนี้ว่าซั่น
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งหน้าวะ
เอางวดนี้เอาแก้มือขึ้นเฮาเอาจังๆนี่เด้อปู แต่ก็เลขปูบ่หลุดโดนมันนี่นะเนาะพ่อเนาะ
งาน
ปูเฮาไปใส่เนาะ ก็คือว่าน่ะเลขเดี๋ยวนี้มันออกบ่อันนี้เนาะแม่เนาะคำนวณได้จังซี่ก็ ออกยากเลขเดี๋ยวนี้ คันแม่นพ่อฝันพ่อสิตีเป็นเลขหยังเอาฝันจังซั่น เรือก็เป็น4บ่
ขี่ไปกับเรา
4
ไปพันไป นอน
อืม
กับเราน่ะ กับเพิ่นในเฮ็ดหยังหรอก
ไปนอนอยู่เฮียนบ่
หันไปจับอันของเราหรือว่าเอามือไปจับ
อืม
ของเราที
มัว
ก็สิบ่45
ห้าตัว
จักเปลี่ยนหยังเนี้ยตีเรียกว่าเปลี่ยนเนียนฝันจังซี่
45
ห้าห้าบ่ สี่ คนตัว ทำเป็นบ่เรื่องตีบ่เรื่องตีจังได๋เอา
ตีเป็น54เท่านั้นเนี่ย
54เนาะ
อืม54 45เนาะ
เท่านั้นเนี่ย
ถูกแล้วพร้อมมึงส่ง4554นะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมตีซอยกันน้ำนะคะเพราะเรื่องฝันว่า คือจังไปไสนี่แหละคือจังขี่เรือเหาะได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ไป ได้นอนกับผู้หญิงเอิ้นได้ ผู้หญิงมานอนกอดบ่พ่อ ก็คือพ่อใหญ่บ้านเก่าว่าซั่น
อืม
ก็คือแต่เรื่องรู้จักกันกับเราอยู่
โอ้
ไปฮอดไปเอามือไปจับของเขาติ
อืม
ก็4554โลดแล้ว
เนาะกับ44ไว้นำก็ได้เนาะ
ผู้หญิงเนาะแต่เรื่องเป็น5เป็น6บ่ล่ะ
อืม แม่น
456โลดบ่
<laughs>
ปู่บ่ฝันเห็นเลยวันมาปู่ตองหวดบ่มาเล่นบ่
เนาะ
ยังบ่มาค่อยเบิ่งวันศีลเนาะ
อืม
ส่วนมากปู่สิมักมาวันพระใหญ่หรือว่า เราเลาะมือหวยออก
อ๋อ
เนาะ เด็กคำนวณงวดนี้บ่เฮ็ดแน่แน่บ่
มันเฮ็ดไว้แล้วบ่
บ่
งวดนี้
เฮ็ดไว้ไปเอามาให้หนูจดแหน่อยู่ไสล่ะ
เฮ็ดแล้วบ่
เอาเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมรอแป๊บนึงเนาะเพื่อเรื่องไปเอาเลขคำนวณมาให้เบิ่ง ต่องวดเอาเลขคำนวณไปเบิ่งนำก่อนว่ามีเลขตรงใจกับตัวเองบ่เนาะ อ้าว คนเรื่องคำนวณแล้วเขาก็มาเบิ่งต่อไปนี้เลขว่าเมื่อกี้นี่มีสิเขาพูดแต่ว่าพอเรื่องหังบ่ได้คำนวณค่ะท่านผู้ชม
บ่ได้คำนวณ
เนาะ งวดนี้ก็ หวยเลขลักมาเขาก็เลขฝันอยู่เด้อป่าเอาช่วง FC เฮาเบิ่ง ช่วงนางสิละ เอาไปชิมเบิ่งก่อนเนาะต่องวดเนาะ
ใช่
กับความฝันของพ่อเรื่องกับเลขคำนวณนี่ล่ะเลขคำนวณพ่อเรื่องยังไม่พลาดเนาะค่ะ24หางยังไม่พลาด เดี๋ยวพ่อเรื่องจะตัดออกให้อีกอยู่ค่ะ ก็ลองเอามา ประกบกันนะคะว่ามาตรงกันกับพ่อเรื่องฝันบอ เนาะ งวดก่อนน่ะก็แตกงวดก่อนน่ะนั่นกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่นบ่พอ
แม่น
นี่ละ เลขคำนวณพ่อเรืองภูมิกกโพ ทางหน้านี่จะเป็นเลขฝันนะคะที่พ่อเรื่องเราความฝันให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี้ หน้านี่ก็เป็นเลขคำนวณความข้าด้วยอ่านให้แม่ฟังเนี่ย บางคนมันตาบ่เห็นหุงว่าซั่น
เลขคำนวณเนาะค่ะเนาะเลขคำนวณพ่อเรืองเนาะค่ะ16เมษายน66เนาะค่ะเลขหลักเนาะค่ะคือ3 9 4 5เนาะค่ะจับคู่ก็คือ2 3 3 9 5 5 7 1เนาะค่ะ8 7 0 3 1 9 8 5ค่ะ
35ค่ะ
โอ้35เนาะค่ะขอโทษ จะออกตอนนี้ล่ะ แล้วก็มา51เนาะค่ะแล้วก็67ค่ะแล้ว8399เนาะค่ะ
1
15แล้วก็31 47 63ค่ะ79 95 11 27 43เนาะค่ะ59 75 91เนาะค่ะ 24 ตัวเนาะค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้ว่ามี 85เลยค่ะท่านผู้ชมคล้องพารวยเราเห็นเลข3เป็นเลข8นะคะคือมันจะออกตัวนี้บุ เนาะ
โอ้ 83
อันนี้ก็คือในส่วนเลขคำนวณของพ่อเรืองเนาะค่ะ
โอ้
นี่ละ ตอนนี้ยังบ่ตัดเนาะค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ตัดต้องรออีกก่อนในนี่บ่แม่นว่าสิเอามาเบิดทุกหางเนาะค่ะเพราะเรื่องก็จะตัดให้อีกในนี่มีเลขดับพร้อม
เดี๋ยวนี้ตัดออกไป4ตัวแล้ว
ตอนนี้น่ะลองเปิดๆว่าพ่อตัดตัวใดเนี่ย
ตัดตัวไหนนะคะ
กากบาทออกนะพี่พ่อนะกากบาท
กาบัตอะ ค่ะเอาปากกาติ๊กค่ะ
เอาเนี่ยพอเรื่องบอกก่อน
ค่ะตัวไหนเนาะค่ะ
เดี๋ยว
กาเอาเลยกาเอา
ค่ะกากบาทคือตัวดับเนาะ
ค่ะ
35
สามารถตัดออกไปเลย
91
91ก็ตัด
63
63ดับบ่
แม่นตัดออก
ก็ได้บัดนี้อีกหางหนึ่ง
เดี๋ยวมึงก่อน3อยู่ในนี่บ่มี
99มันออกไปแล้ว
29บ่มีอยู่ในนี้เดี๋ยว อ่านมันก่อน3 5 4 1ก็บ่มี
ร่มเย็นดีเนาะ
57ก็บ่มีอยู่ในนี้63เอาแล้ว79
79เนาะ
เก้า
99นี่สามารถออกได้อีกกันมาพ่อ
เดี๋ยวมันอยู่ในสุดมันนี่ละ
อ๋อ
เอามาเข้ากับตัดออก
คือมันบ่ดับเนาะ
เพราะว่ามาได้คำนวณได้จังซี่เนาะ
เอา
มันมาในชุด
ให้พ่อถือให้ FC
นี่ละ
เอาพ่อ
เบิ่ง
มีสี่หาง
ตัวตัดนะคะ มีอยู่สี่หาง
เดี๋ยวที่ตัดออกอีกอยู่
ค่ะให้เรียก
ไกลๆมือเนาะพ่อเนาะ ไกลๆมือแล้วพ่อเรื่องตัดออกอีกค่ะ
เดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่20ตัว
ตอนนี้เหลือ 20ตัวแล้วตัวกากบาทคือตัวดับคือตัวตัดออกนะคะจากชุดนี่ของพ่อเรื่องจากชุด24ตัวเนาะให้
อ๋อ
งาน
เหลือแค่20หางนะคะใกล้ๆมืออีกแล้วตัดลงอีกค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะเลขลักนี่สำคัญเด้อค่ะของพ่อเรืองนี่งวดนั้นหนูจำได้เนาะค่ะ2โตนี่มาตลอด ออกคู่กันพร้อม
หันก็มาศูนย์งวดบางกีน
เมื่อกี้เลขลักไม่อย่างแน่พ่อ
มี9มี9มี5
มี9มี5มี0บ่
มี0มี1
อ๋อมี9มี5มี0มี1อ๋อก็เข้า2ตัวปุ่นตัวเนาะ
เข้า 2ตัว
งวดนี้เนาะค่ะมี9มี3มี9มี4มี5สังเกตเบิ่ง4กับ5เนาะค่ะ มาตรงกันกับเลขฝันเพราะเรื่องพลิกหน้านี่มาเลยค่ะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลขฝันเท่านั้นเนี่ยนั่นละนี่เพราะเรื่องฝันว่าได้ไปนอนผู้หญิงมามักเนาะค่ะมานอนนำ
พลิกเลขฝันเลย อ๋อ
ท่านผู้ชมก็สังเกตเบิ่งดีๆช่วงนั้นที่พอเรื่องปล่อยเลขปูพุ่มเมานี่ฝันเห็นแต่แม่ยิ่งมานอนนำเลขถือ
โอ้เลขเข้าตลอดใช่ไหม
ค่ะ แมน ปู่เฮาคันเพิ่นมักผู้หญิงเนาะเพิ่นมักผู้หญิงคนงามๆเนาะพ่อเรื่องเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะเพิ่นมักผู้หญิงตัว ต่อไปสิบอกข้องพารวยเอาพวงมาลัยมาของให้ปู่อยู่
ค่ะจะได้
ถูกเลขเนาะ
ถึงเลขจะได้มัน
ค่ะ เฮาก็มาทำความสะอาดมากวาด
ๆค่ะ
ตอนนี้บ่มีแตนเนาะค่ะแตนจักไปไสเบิด
อย่าว่า
แม่นบ่ มีอยู่บ่
พุ่นไปอยู่ศาลครูพุ่นสองห้าง
<laughs>
บ่ไปอยู่ศาลปู่พุ่น รู้แม่นเพิ่นย้ายต้นไปอยู่บ่พ่อ
แล้ว
สงสัยเพิ่นมาอยู่ฝั่งทางนี้
บ่อยู่ข้างทางนั้นอันหนึ่งข้างทางนี้ห้างหนึ่ง
พุ่นแหม อ๋อ
ระวังไป
เดินสู้
ระวังเด้อ เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ ตั้งแต่ตอนหัวโปรเริ่มกับฝันแบบนี้เลขคำนวณก็ได้แบบนี้เดี๋ยวอีกประมาณกลางโค้งหรือว่าโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเดี๋ยวทีมงานของใจบุญ ของบุญพารวยก็สิมาตามมาอีกค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเลขรักไม่ค่อยพลาดลงเลขรักที่ตัว
เนาะให้เน้นไปที่เลขหลักเนาะพ่อเนาะ
หาตัวจับเบิ้ง
ค่ะ เอาไปวิ่งได้พร้อมสามารถเอาไปวิ่งได้เลข4ตัวนี้
ต้องหันเข่าเก้ากับศูนย์
ค่ะเขา2ตัวเนาะ เอา บ่มีหยังถามบ่เรื่องหรอเรียกความฝันก็ถามหรอเนาะเขากินไปละพ่อ
ค่ะ
กินแล้วเนี่ย
เพราะนึกว่าสิโทรบอกไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันอยู่ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
<laughs>
โอ้ยกินแกงผักหวานใส่ปลาย่าง
โอ
ไปแต่แซ่บ้เนาะบอกมาเนาะ
แซ่บเพียงใส่เห็ดเฟียงพร้อม
เอา บุญน่ะบื้อ
ค่ะ
มีไข่มดแดงน้ำแห้งสิแซ่บ
<laughs>
ว่ามันแล้วก็อยากกินไข่มดแดงสิไปหาซื้อใส่บุ เอาคลิปนี้ก็รบกวนมาเรื่องซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆ
ขอบคุณค่
คร
ค่ะขอบคุณ
ับ
ะขอบคุณ
ค่
ขอบคุณคร
ค่ะ
ะ
ับ